ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงเกรแฮมพอตเตอร์หัวหน้าของเวสต์แฮมกำลังผลักดันที่จะได้รับข้อเสนอเหนือเส้นชัยในการเซ็นสัญญากับโจนาธานเดวิชจากทางด้านของเบลในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนว่าจะเป็นการย้ายฟรีนะและผีจะว่ายังไงเมื่อกันนี้เกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะกำลังที่จะผลักดันให้สโมสรยื่นข้อเสนอเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางด้านของโจนาธานเดวิชกองหน้าจากทางด้านของเบลที่มีข่าวกับทางด้านของฝั่งแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งดาวิชในวัย ยี่สิบห้า ปีเนี่ยจะหมดสัญญากับทางด้านของเบลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลนี้และก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมหลายครั้งในฤดูกาลนี้โดยเขาทำไปแล้วมากถึง สิบเจ็ด ประตูโดยพอดแคสต์เองต้องการจะดึงดาวิชเนี่ยมาร่วมทีมเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกในครั้งนี้ให้จงได้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเวสต์แฮมได้ไปเนี่ยแมนยูน้ำตาตกในอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงงานนี้เชียร์เริ่มมองผีนะฮะถึงแพ้เจ้าสัวร่วง เอฟ เอ คัพก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นกันนะเมื่องานนี้ทางด้านของอารันเชียร์เลอร์นะฮะกูรูคนดังวิเคราะห์เกม เอฟ เอ คัพระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะกับฟูแล่มว่าทีมของบริเวณอาโมริมจะถึงขั้นแพ้ตกรอบไปได้เลยในครั้งนี้โดยปีศาจแดงเพิ่งจะเฉือนชนะนะผมอิปสวิชทาวน์ไป สามต่อสอง ในเกมช่วงพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับทางด้านของฟูแล่มที่บุกชนะวูฟไป สองต่อหนึ่ง ทำให้เจ้าสัวน้อยเองนั้นชนะเป็นเกมที่ สี่จากทั้งหมดห้านัดหลังสุดในครั้งนี้แม้ว่าจะได้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่ทางด้านของเชียร์เรอร์เองก็มองว่าด้วยฟอร์มการเล่นในปัจจุบันแมนยูอาจจะถึงขั้นแพ้คาบ้านในครั้งนี้ก็เป็นไปได้โดยเกมนี้เป็นอะไรที่เลือกยากเหมือนกันนะผมจะอยู่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อจะบรรยายเกมทางด้านของ บี บี ซี ผมดูเกมของแมนยูครึ่งแรกกับทางด้านของอีสวิชทาวน์ซึ่งเป็นอีกครั้งที่พวกเขาเล่นโดยที่ไม่เข้าขากันเลยเชียร์เรอร์ก็ได้กล่าววิเคราะห์นะฮะมันไม่ง่ายเลยนะที่จะเลือกมันจะเป็นช่วงบ่ายที่ยาวนานผมเองนั้นก็ไม่ได้ประทับใจอะไรมากมายกับแมนยูเลยพวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากในเวลานี้ดังนั้นผมขอเลือกทีมทีมเยือนเป็นฝ่ายชนะในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเชียร์เลอร์ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้มาดูพรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพในช่วงของเย็นวันนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกันสักหน่อยครับเมื่องานนี้วิเคราะห์เกม เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบสี่ รอบ ห้า หรือว่า สิบหก ทีมสุดท้าย คู่บิ๊กแมตช์ช่องดูบอลนะครับผมแมนยูปะทะกับฟูแล่มค่ำคืนวันนี้วันที่ สอง มีนาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามโอลด์แทฟฟอร์ดแชมป์เก่าแมนยูกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งในรอบ สอง เกมโดยเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะอีสวิชทาวน์ไปได้ถึง สามต่อสอง แต่ถ้าว่าเอาชนะไปได้ก็เล่นเอาเรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะฮะเกมนี้ผีแดงก็หวังที่จะเก็บชัยชนะ ในบ้านให้ได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่สองติดต่อกันแต่คู่แข่งอย่างฟูแล่มก็ไม่ใช่หมูที่จะให้เคี้ยวง่ายๆเหมือนกันนะเมื่อพวกเขานั้นเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้งโดยผลงานห้านัดหลังสุดแพ้เพียงแค่เกมเดียวและก็เป็นชนะถึงสี่เกมทำให้เกมนี้ทัพปีศาจแดงจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าทีมเยือนมุ่งมั่นที่จะล้างตาในครั้งนี้ให้จงได้เนื่องจากว่าทางด้านของสองเกมที่พบกันในลีกของฟูแล่มเนี่ยแพ้รวดไปทั้งสองเกมในครั้งนี้ โดยงานนี้เริ่มกันที่นะผมทางด้านของอ่าผลงานทางด้านหลังสุดของทางด้านของฝั่งแมนยูกันก่อนก็แล้วกันก็จะมี แพ้คริสตัลพาเลซไปศูนย์ต่อสองชนะทางด้านของเลสเตอร์ไปสองต่อหนึ่งแพ้สเปอร์ไปศูนย์ต่อหนึ่งเสมอ ทางด้านของเอเวอร์ตันไปสองต่อสองแล้วก็ชนะอีสวิชทาวน์ไปได้สามต่อสองในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นงานนี้สภาพทีมในเกมนี้จะไม่มีอัชไทบายินเดียทอมฮีตันโทบี้คอร์เยอร์คอบบี้เมโนเมสันเมาส์รุกชอจอห์นนี่อีแวนริซันโดมาชิเนสอามัดดิยันโบรที่บาดเจ็บทั้งหมดรวมไปถึงแพทริกเดอร์กูแบ็กซ้ายคนใหม่ของทีมที่โดนใบแดงในเกมกับทางด้านของอีสวิชทาวน์คาดการณ์กันว่ากุนซือของทีมรูเบนอาโมริมจะจัดทัพในระบบ สาม สี่ สาม แนวรับก็คาดกันว่าจะส่งเรนี่โยโรมัชไทโดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นสามประสานประการหลังดูแลหลังบ้านแดนกลางคาดการณ์กันว่าจะเป็นมานูเอล อูกาสเต้คุมจังหวะร่วมกับคริสเตียนเอริกเซนโดยมีนุแซมาซาราอุยและก็จิเอโก้ดาโรดขนับข้างเป็นวิงแบ็กซ้ายขวาตัวรุกเนี่ยจะวางบรูโน่ เฟอร์นันเดสโจชัวเซอร์ซีราซุสฮอยรุนและก็เป็นสามประสานนะฮะคอยผลิตสกอร์ในครั้งนี้โดยผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ก็จะได้แก่องเดรโอนาน่าเรนนี่โยโรมัชไทโดริกแฮร์รี่แม็กไกวร์นุสแชมาซารุอุยจิโก้ดาโรดมานิเอลอูกาสเต้คริสเตียนอีริกเซนบรูโน่ เฟอร์นันเดสโจชัวเซอร์ซี ราซุสฮอยรุนนะฮะ ส่วนสถิติห้าเกมหลังสุดของทางฝั่งทางด้านของฟูแล่มนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ก็ชนะนิวคาสเซิลไปสองต่อหนึ่ง ชนะวีแกนไปสองต่อหนึ่ง ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองต่อหนึ่งแพ้คริสตัลพาเลซไปศูนย์ต่อสองแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ไปสองต่อหนึ่งในครั้งนี้ ส่วนสภาพความพร้อมนะผมทางด้านของทางฝั่งของฟูแล่มนั้นโดยสภาพทีมฟูแล่มเนี่ยเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานเคนนี่เตเต้แฮร์รี่วิลสันริชเนลสันและก็ทางด้านของเอมิลสมิธโรส่วนทางด้านของทางฝั่งผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั้นไม่มีเพิ่มเติมแต่อย่างใดคาดการณ์กันว่ามาโกซิวาจะจัดทัพชุดที่เรียกว่าดีที่สุดนะฮะในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางด้านของโมทีกาสตันเย่โจอาคิมแอนเดอร์เซนคาราวินบาสรีแอนโทนีบรอเบสันยืนเป็นแผงแบ็กโฟกองกลางเจ้าวังซาซาบรูกิชผนึกกำลังกับทางด้านของซันเดอร์เบรเก้สามตัวรุกจะวางอันเดรสเปเรล่าคอยปั้นเกมร่วมกับอันดารามาตาโอเร่ และก็อเล็กซ์ อีโวบีหน้าเป้าจะวางโรดิโก มูนิชยืนเป็นหอกตัวเป้าในครั้งนี้ส่วนผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของฟูแล่มนั้นจะมาในระบบนะฮะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้แก่แบนเทเรโน ทิโมธี คัสตันเย่ โชอาคิม แอนเดอร์เซน คาราวิน บราซี แอนโทนี โรเบสัน ชาชา บรุคิช ซันเดอร์ เบรเก้ อันเดรส เปเรล่า อันดารามา ตราเล อเล็ก อีโวบี และก็โรดิโก มูนิช ในครั้งนี้ โดยถ้าผมสถานการณ์ในครั้งนี้นะฮะบทวิเคราะห์ในครั้งนี้แม้ว่าแมนยูเพิ่งจะเก็บชัยชนะมาได้ในเกมล่าสุดนี้แต่ทว่าหากใครได้ชมเกมที่ดวลกับอีสวิททาวจะเห็นได้เลยนะว่าปีศาจแดงเองนั้นเกือบจะแย่เหมือนกันกว่าที่จะเอาชนะได้เห็นชัดเจนแล้วว่าผู้เล่นชุดนี้กับทีมขาดความสม่ำเสมอเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเกมรุกยังคงไร้ประสิทธิภาพและขาดความเรียกว่าเป็นทีมเวิร์กการได้เล่นในรังอาจจะไม่ได้การันตีว่าแชมป์เก่าจะได้เปรียบไหมหากว่าเปรียบเทียบกับฟอร์มแล้วทีมเยือนฟูแล่มก็เริ่มคืนฟอร์มเก่งได้แล้วเกมบุกเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดวันอาทิตย์นี้พวกเขาคงจะเน้นเต็มที่เพื่อจะล้างตาให้จงได้เกมนี้มองว่าเจ้าถิ่นก็มีจุดอ่อนในเกมรับและผู้รักษาประตูก็มีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะโดนบุกมาลูกคมได้ถึงถิ่นในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะวันนี้นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะทางด้านของฝั่งแมนยูในช่วงเย็นวันนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ผีกันด้วยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมนะเชื่อว่าแมนยูกำลังมีเส้นทางที่ชัดเจนนะฮะแม้ว่ายากลำบากแต่ว่าอนาคตที่ดีบอกได้เลยนะว่ารอเขาอยู่นะ โดยกันนี้โปรเบนอาโมริมกุนซือของแฟนยูเองนั้นก็เชื่อมั่นได้เลยนะว่าสโมสร กำลังดำเนินการบนเส้นทางแห่งอนาคตที่เรียกว่าดีกว่าทั้งในสนามและก็นอกสนามและก็แม้ขณะนี้ฟอร์มของทีมก็อยู่ในช่วงย่ำแย่ในครั้งนี้ก็ตามทีโดยเรียกว่าสัปดาห์นี้ถือเป็นสัปดาห์แห่งการทดสอบนะฮะอีกครั้งในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดหลังจากที่บุกแบ่งแต้มกับทางด้านของเอเวอร์ตันไปสองต่อสองเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพร้อมกับข่าวโอมาเบเรดา ซี อี โอ ของสโมสรแจ้งกับสื่อนะว่ามีการเลิกจ้างพนักงานสูงถึงสองร้อยคนในรอบที่สองในครั้งนี้รวมทั้งการเปิดบ้านเฉือนชนะอีสวิททาวน์สามต่อสอง เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ทางด้านของทางฝั่งแนวรับนะฮะทำผิดพลาดหลายครั้งบวกกับทางด้านของทางฝั่งใบแดงของแพทริกเดอร์กูในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย แม้ว่าสถานการณ์ตอนตอนนี้จะยากลำบากแต่ว่าบริเวณอาโมริมยังคงจะเชื่อมั่นว่าอนาคตที่ดีกว่านั้นรออยู่ข้างหน้าโดยผมมองเห็นเส้นทางที่ชัดเจนและผมก็มองเห็นสิ่งนั้นจากทางด้านของบริบอร์ดบริหารด้วยพวกเขายังคงกำลังทำการเปลี่ยนแปลงที่ยากลำบากในครั้งนี้เพิ่มเติมพวกเขาเองไม่ได้รับความชื่นชมสักเท่าไหร่นักแต่พวกเขาก็ทำเพราะพวกเขาเองนั้นมีวิสัยทัศน์ในอนาคตเราเองจำเป็นจะต้องหาผลลัพธ์บางอย่างคุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงได้มากมายแต่ถ้าคุณไม่ได้ผลลัพธ์ผู้คนจะรู้สึกไม่มั่นใจและก็มีความสุขดีสิ่งที่ ดีก็คือเรามีเส้นทางที่ชัดเจน ตอนนี้มันยากนะ แต่เรานั้นกำลังทำบางอย่างเพื่อจะให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างไรก็ตามเขาคิดว่าการจัดการกับปัญหาด้านต่างๆมากมายทำให้เขาเป็นโค้ชที่มีความรู้รอบเอ่อรอบรู้มากขึ้น การที่โค้ชจะเก่งนั้นมันยากที่จะพูด แต่ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ผมได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ที่ผมคิดว่าทำให้ผมนั้นเป็นผู้จัดการทีมที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ